เลิกกันยังไง
แรงมากเฮ้ยกูรู้กูรู้กูรู้ให้บอกว่า
กูรู้กูรู้ เลิกกันยังไงเลิกกันจริงไหมเลิกกันจริงไหมโสดไหมโสดไหม
ฟังชัดๆ เชียร์ ฑิฆัมพรตอบแบบนี้ หลังเกรซถามเลิกจริงไหม เลิกยังไงจากประเด็นข่าวการเลิกราระหว่างเชียร์ ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊ก ธนพล เบญจรงคกุล ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ลดลงเหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกัน หลังคบกันมานานกว่า สี่ ปี โดยทางด้านเพื่อนสนิทอย่างมิ้นท์ก็ได้เผยว่าเชียร์เครียดจริง และเรื่องของเรื่องไม่ใช่เรื่องแต่งงาน ไม่มีเรื่องมือที่สามใดๆ แต่คือการคุยเคลียร์กัน เหมือนยังไม่พอดีกันเป๊ะขนาดนั้นโดยในงานวันเกิดเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้า สาวเชียร์ก็ได้ไปร่วมงานวันเกิด ทางด้านแฟนคลับเกรซก็ได้โพสต์ช่วงนาทีที่สาวเกรซถามเชียร์ต่อหน้าหลายคนว่าเลิกกันยังไง เลิกกันจริงไหม โสดไหมโสดไหม โดยสาวเชียร์ก็ได้ตอบว่าเลิกในการวางเครื่องดื่มแล้วมาเล่นสนุกกับงานของเกรซ กาญจน์เกล้า เลิกในการเล่นมือถือแล้วมาปาโป่งให้สนั่นหวั่นไหว ลองไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
มึงเอาโต๊ะ
เอาจริงๆนะ
อ่ะ
กูเนี่ยอยากจะพูดความในใจกับมึงและกูเชื่อว่าทุกคนอยากจะพูดแต่กูกำลังคิดความในใจแทนทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่ากูต้องฟังเรื่องของพวกมึงไหม
อ่า
หมายถึงแบบแผลที่ปาโป่งแผลที่อะไรกูต้องรู้ไหมว่าแบบเออความสัมพันธ์ฉันเพื่อนคือยังไงบ้าง
เออ อันนี้ อันนี้กูก็ลืมคิด อันนี้กูก็ลืมคิดอ่ะสั้นๆสั้นๆสั้นๆเลิกกันยังไง
แรงมากเฮ้ยกูรู้กูรู้กูรู้ให้บอกว่า
กูรู้กูรู้ เลิกกันยังไงเลิกกันจริงไหมเลิกกันจริงไหมโสดไหมโสดไหม
เลิกในการวางเครื่องดื่มแล้วมาเล่นสนุกกับจานของเกรซ กาญจน์เกล้า นะคะ เลิกในการวางมือถือแล้วปาโป่งกันให้สนั่นหวั่นไหว
โอเค
นะคะเนี่ยแหละค่ะมึงต้องการพอใจ